สวัสดีค่ะ พบกับรายการ 1 นาทีกับพยาบาลมหิดล รายการที่เหมือนมีพยาบาลอยู่ใกล้คุณ โรคมะเร็งเต้านมเป็นโรคมะเร็งที่พบบ่อยในเพศหญิงนะคะ วิธีการคัดกรองมะเร็งเต้านมง่ายๆ ก็คือการตรวจเต้านมด้วยตัวเอง วิธีการที่ถูกต้องจะเป็นอย่างไรนั้น 1 นาทีกับพยาบาลมหิดลเรามีคำตอบให้ค่ะ
การตรวจเต้านมด้วยตนเองเป็นการตรวจหาสิ่งผิดปกติที่เต้านม เช่น ก้อนเนื้อหรือมะเร็ง ซึ่งหากพบความผิดปกติก็จะได้ให้การรักษาที่เหมาะสมและรวดเร็วนะคะ การตรวจสามารถทำได้โดยการยืนที่หน้ากระจก แล้วก็สังเกตดูเต้านมทั้งสองข้าง ว่ามีก้อนเนื้อ มีรอยบุ๋ม มีแผลหรือการอักเสบหรือหัวนมบุ๋มหรือไม่นะคะ หลังจากนั้นก็ให้คลำเต้านมทั้งสองข้างโดยทำทีละข้าง โดยใช้ส่วนปลายของนิ้วชี้ นิ้วกลางและนิ้วนาง กดลงไปเบาๆ และกดลงน้ำหนักเป็น 3 ระดับนะคะ ให้ทั่วเต้านม รวมถึงบริเวณที่รักแร้ด้วยนะคะ ให้นิ้วเนี่ยสัมผัสที่เต้านมตลอดไม่ยกนิ้วขึ้นนะคะ ซึ่งสามารถคลำได้ขณะที่นอนราบหรืออาบน้ำก็ได้นะคะ ดังนั้นการตรวจเต้านมด้วยตนเองเป็นสิ่งที่สำคัญ คนที่มีประจำเดือนแล้วนะคะ ให้ตรวจหลังจากที่ประจำเดือนหมดไปแล้ว 7-10 วันนะคะ จะเป็นช่วงที่เต้านมนิ่มตรวจได้ง่าย สำหรับคนที่หมดประจำเดือนแล้วนะคะ ให้กำหนดวันตรวจได้ด้วยตนเองนะคะ เช่นทุกวันที่ 1 ของเดือน หากพบความผิดปกตินะคะ ก็จะได้ไปพบแพทย์เพื่อตรวจเพิ่มเติมค่ะ
การตรวจเต้านมด้วยตัวเองไม่ใช่เรื่องยากนะคะ ข้อดีคือเราสามารถค้นพบความผิดปกติตั้งแต่ระยะเริ่มต้น และก็ไปปรึกษาแพทย์โดยเร็วค่ะ เพราะฉะนั้นการที่เราค้นพบตั้งแต่เริ่มต้นก็ทำให้มะเร็งเต้านมรักษาหายขาดได้นะคะ เราพบกันครั้งหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ